สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละราศีที่ได้รับผลกระทบจากการโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะโยกย้ายในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที การเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษจะส่งผลอย่างไร รอติดตามได้เลยค่ะ เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้ตลอดนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกการพยากรณ์ได้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์นั้นในวิชาโหราศาสตร์ไทยดาวอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เป็นดวงดาวที่ทำหน้าที่หรือเป็นตัวแทนของความมีชื่อเสียง ยศถาบรรดาศักดิ์ อำนาจวาสนา จึงทำให้ตำราต่างๆบรรจุไว้ว่า ถ่ายยศถ่ายศักดิ์ถ่ายอาทิตย์ ทำให้ผู้มีชื่อเสียงหรือผู้ที่จะประสบความสำเร็จ มักจะต้องมีพื้นชะตาที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง หรือทำมุมที่ดีแก่ดวงชะตาด้วย อย่างไรก็ตามดาวอาทิตย์ที่เป็นอุดในครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลดีกับทุกคนเสมอไป เพราะหากดาวอาทิตย์เป็นดาวดีกับลัคนาของใครก็พร้อมที่จะให้คุณอย่างเต็มที่ค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าดาวอาทิตย์เป็นดาวร้ายกับดวงของใคร ดาวอาทิตย์ก็ย่อมให้โทษอย่างหนักหน่วงเช่นกัน การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่มารับฟังใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ถ้าท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเอง สามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันได้เลยค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะโยกย้ายในแต่ละราศีใช้เวลา สามสิบ วันหรือประมาณ หนึ่ง เดือน ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเรือนภพสุภะของชาวราศีธนู และในครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์จะทำการย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ สำหรับชาวราศีธนูตั้งแต่ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ขายของมีราคาขายของแพง รถบ้านของแฟชั่นแพงๆ พระเครื่องจะได้กำไรดีค่ะ แต่ยังไงก็ดียังคงดียาวต่อเนื่องค่ะ พอย้ายมาอยู่เรือนปุตตะแล้วจะมีการเฉลิมฉลองอาจจะเป็นเพราะงานประสบความสำเร็จดี ทำงานได้ตามเป้า ช่วงนี้เลยเป็นช่วงที่คุณจะมีงานรื่นเริงมีการท่องเที่ยว และคุณยังมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นช่วงที่คุณได้จับจ่ายเฉลิมฉลองสังสรรค์ ไปตลอดจนจัดงานมงคลค่ะสำหรับคนที่มีคู่อาจจะตกลงปรงใจเรื่องอนาคตงานแต่งงานหรือมีการซื้อบ้านซื้อรถของชิ้นใหญ่มีราคาร่วมกัน หรือจะมีทายาทมีบุตรมีข่าวดีในครอบครัวได้ค่ะ สำหรับคนที่โสดก็จะได้เจอคนจีบที่ถูกใจค่ะ และจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือดูเด็กกว่า คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวราศีธนูค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง THE PAYAKORN ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ